สวัสดีครับ วันนี้เราได้ออกเดินทาง ไป แคมปิ้ง ต่างจังหวัดอีกแล้วนะครับ วันนี้เราไปที่ สวนไผ่พันลำ ที่ชะอมนะครับตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ เราใช้เส้นทาง รังสิตนครนายกนะครับ เริ่มต้นที่ฟิวเจอร์พาร์คนะครับ เดินทางไปสังเกตได้นะครับที่ เส้นทางรังสิตนครนายกด้านซ้ายจะเป็นคลองเห็นไหมครับ วิ่งมาเรื่อยๆก็จะเห็นทางที่เลี้ยวซ้ายไปบ้านนา พอมาถึงแยกตรงนี้นะครับ พอเราเห็นป้ายเลี้ยวซ้ายไปบ้านนาเราก็เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานนะฮะ พอข้ามสะพานได้ยิงตรงอย่างเดียวนะครับพอเราวิ่งไปเรื่อยๆก็จะถึงอำเภอบ้านนานะครับโดยทางซ้ายจะไป หินกองทางขวาก็จะไปจังหวัดนครนายกนะครับ เราวิ่งข้ามแยกไปเลยนะครับรอไฟเขียวก่อนนะฮะพอข้ามแยกไป วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ พอเราวิ่งมาสักพักหนึ่งก็จะมาเจอป้าย สวนพันลำนะครับ จะเป็นต้นไผ่พันลำนะครับต้นไผ่เยอะเลี้ยวซ้ายเข้าไปวิ่งเข้าไปนี่ฮะลักษณะหน้าตาทางด้านหน้า จะเป็นลักษณะ คล้ายๆร้านอาหารนะครับด้านหน้านะฮะถ้าเราสังเกตจะเป็นคล้ายๆซุ้มขายอาหาร ด้านในก็นั่งทานอาหารได้นะครับแต่ที่สังเกตน่ะจะเป็นกอไผ่เยอะๆ ไผ่จะรวมกันเป็นกอกอนะครับแล้วก็ จะมีที่ว่างทางด้านล่างนะครับจะร่มรื่นมากนะฮะเพราะว่าทางด้านบนน่ะ ไอ้กอไผ่เนี่ยมันจะโน้มมาแล้วมันก็จะมาคล้ายๆเป็นอุโมงค์ทางเดินนะครับแล้วก็ล่ม จะเป็นลาน เราต้องเดินสำรวจก่อนนะครับว่า ทางด้านในมีตรงไหนเหมาะบ้างที่เราจะค้างแรมคืนนี้นะครับ แล้วก็เดินดูให้ทั่ว อตอนนี้เรามาไม่ค่อยมีคนเราก็จะได้เลือกได้ก่อนนะครับ ใครมาก่อนเลือกก่อนนะครับแต่อย่างว่าถ้าเกิดเข้าไปลึกๆนะฮะ ตรงกับวันพรุ่งนี้ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยก็จะออกยาก เข้ามาเขาจะมี ข้อต้องห้ามนะครับหนึ่ง สอง สามห้ามทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสถานที่นะครับ ส่วน ทางด้านที่เราเห็นนี่ ก็จะเป็น เพิงสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านตอนแรกที่เราเห็นนะฮะเนี่ย เป็นโต๊ะเก้าอี้อยู่ริมน้ำนะครับนั่งตรงนี้แล้วสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่ม มาดื่มมาทานได้นะครับ น้ำนี่ก็เล่นได้นะ เป็นน้ำแต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าฝนมันไม่ค่อยตก เนี่ยลักษณะข้างในจะเป็น สวนไผ่ ตรงนี้เป็นจุดอาบน้ำชายหญิงนะครับนี่เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ลักษณะก็เป็นเมทัลชีตนะครับล้อมล้อมแล้วข้างบนมีหลังคาเป็นเมทัลชีตก็มีฝักบัว ตรงหน้าที่อาบน้ำก็จะมีจุด ชะล้างสิ่งของพวกภาชนะที่เราใช้หุงหาอาหารทำกับข้าวนะครับ มีน้ำไหลนะครับ เราจะพามาดู ห้องสุขาห้องสุขาที่เป็นรูปการ์ตูนสีสัน ฉูดฉาดเนี่ยฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกห้องนะครับด้านในเป็นห้องน้ำชักโครกนะครับมีสายชำระนะฮะ หลังจากดูบริเวณเสร็จเรียบร้อยเราก็ถอยรถ เข้ามาจอดตรงจุดที่เราได้เลือกไว้แล้วว่าเออตรงนี้เหมาะที่สุด จะอยู่ด้านในสุดนะครับ เรามากันสองคันนะครับคันละคนนะครับนัดกับน้องบอยไว้ บอยก็ถอยรถตามเข้ามานะครับ จุดนี้ของผมเนี่ย ก็จะกางแค่ฟลายชีตนะครับเพราะว่าจะนอนในรถจะมีเต็นท์คุมท้ายรถอีกทีหนึ่ง ด้านในทำรถไว้ไม่มีเบาะนั่งนะครับเป็นที่นอนเรียบๆเลยครับ ตกลงเราก็ปักสมอลงตรงนี้นะครับ ก็มีแดดส่องมาบ้างนิดหน่อย แต่จริงๆแล้วครึ้มไปด้วยต้นไผ่นะครับ ทำการกางไฟชีต เพราะว่าไม่แน่ใจว่าคืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่า แต่ถ้าฝนตกมา อย่างของผมไม่ใช่ปัญหาผมนอนในรถนะครับถึงน้ำจะไหลไปทางไหนเราก็อยู่บนรถ แต่สำหรับบอยคงต้องเดินหาพื้นที่ที่มันเป็นเนินหน่อยไม่เป็นแอ่งน้ำ ไม่ฉะนั้นเวลาฝนตกมาเนี่ย น้ำมันก็จะขังเหมือนนอนอยู่ในแอ่งน้ำนะครับ ไปแคมป์ที่ไรจะได้ยินเสียงเนี่ยครับตอกสมอ เดี๋ยวเราขึงนี้ขึ้นมาแล้วก็ดึงสี่มุม ก็จะเป็น ที่นั่งเล่นทางด้านในได้แล้วนะครับ ตรงนี้บอยก็ได้ที่แล้วนะครับ อ่า จะเป็นเนินหน่อยเพราะว่า เวลาฝนตกมาน้ำจะได้ไหลลงไป ก็กางเต็นท์คนเดียวเต็นท์ใหญ่นะครับสวยงามมากนะครับเต็นท์บอยเขาเป็นคนจัดจำหน่ายเต็นท์อยู่แล้วนะครับนำเข้าจากต่างประเทศนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เต็นท์สวยงามมากนะครับ หลังจากกางเต็นท์เสร็จนะครับเราก็หุงหาอาหารกัน
นี่นี่บอยทำอะไรเนี่ย
ก็จะทอดเกี๊ยว
เกี๊ยวที่มีหมูข้างในเหรอ
ไม่มีหมูเลยพี่เกี๊ยวเฉยๆใช่บอยจะไปทำ
เหรออ๋อใบเกี๊ยวเฉยๆใช่ไหม เมนูที่บอยทำวันนี้ก็เป็น เย็นตาโฟหม้อไฟนะครับ ตอนนี้ก็จะทอดเกี๊ยว นี่ครับคือคือเต็นท์ท้ายรถนะครับจะเป็นอย่างนี้ เสร็จจาก ทำภารกิจเสร็จแล้วเราก็มี โดรนบอยก็เอาโดรนขึ้นมาถ่ายรูปนะครับทำชีวิตให้สบายๆนะครับ พักผ่อนได้แล้วนะหลังจากที่เรา กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย ว่างก็นั่งเด็ดใบกะเพราทำอาหารเตรียมนะครับ พร้อมที่จะลงกระทะเมื่อเราต้องการได้ทันที เตรียมอาหารไว้วันพรุ่งนี้ด้วยครับ อากาศก็ไม่ร้อนนะครับ ลมพัดเรื่อยๆ เสร็จจากงานทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็พักผ่อนนะครับ
ไม่รู้อ่ะ
เสร็จภารกิจนี้ก็มี เพียงแค่นี้นะครับ ในสวนไผ่พันลำอย่างที่เห็นล่ะครับ